สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตร หลักหน่วยบนนะครับเป็น2สูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับ พอดีเมื่อเช้าลงไปแล้วนะครับ แต่ผลปรากฏว่า บวกผิดไม่ใช่บวกผิดเอาตำแหน่งที่เอามาบวกผิดนะครับ ดูผิดนะครับผม เขียนมาผิดนะครับก็เลยผิดนะครับก็เลยลบไปนะครับคลิปนั้นก็เลยลงใหม่นะครับแก้ไขให้ใหม่เพราะว่า ลงไปแล้วจะแก้ไขมันก็คงไม่ได้นะครับก็เลย ลบคลิปไปนะครับคลิปที่ลงเมื่อเช้านะครับเดี๋ยวมาดูใหม่นะครับ กับ2สูตรเทียบชนสูตรนี้นะครับเป็น2สูตรเก่าที่เข้ามานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก่อนที่จะนำไปใช้ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ2สูตรเทียบชนหลัก10ล่างสถิติเข้ามา10งวดติดนะครับรวมของงวดที่แล้วนะครับ จากงวดแรกนะครับ เข้ามาจากงวดที่ออก750นะครับ750ชนกัน3ตัวนะครับงวดแรก903นะครับหลักหน่วยคือเลข0งวดต่อมาออก475นะครับหลักหน่วยคือเลข5งวดต่อมาออก935นะครับหลักหน่วยคือเลข5งวดนี้ชนกัน2ตัว งวดต่อมาออก171นะครับหลักหน่วยคือเลข1งวดต่อมานะครับออก372นะครับ ชนกันที่124นะครับเข้ามาที่เลข2งวดต่อมา ออก037นะครับ ชนกัน679เข้ามาที่เลข7นะครับงวดต่อมานะครับ761นะครับชนกัน0กับ1นะครับเข้ามาที่เลข1 689นะครับออก258หลักหน่วยคือเลข8ออก235นะครับหลักหน่วยคือเลข5นะครับ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับชนกัน1กับ8นะครับสูตรนี้หลายท่านก็คงได้ดูนะครับ ผลรางวัลที่ออก068นะครับ เลข8เข้ามานะครับ ส่วนของงวดนี้นะครับเรามาตามต่อนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ เรามาดูสูตรที่1นะครับ สูตรนี้เข้ามาจากงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก272นะครับ272สถิติยังไม่ผิดนะครับเป็นตัวเลข5ตัวนะครับเข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13แล้วก็14 15 16 17นะครับของงวดที่ผ่านมา ออก068นะครับเข้ามาที่เลข8นะครับที่เราคำนวณไว้เมื่อเช้าลงไว้แล้วนะครับแต่ว่าอีกสูตรหนึ่งเขียนมาผิดนะครับ สูตรนี้นะครับงวดนี้ได้6 7 8 9 0นะครับ17 มกรา เรามารอลุ้นนะครับ6 7 8 9 0ตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันนะครับของสูตรนี้ก็จะเป็น หลัก 10 หลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ หลัก10ล่างก็คือเลข3หลักหน่วยล่างก็คือเลข6หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1คือเลข7นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ท้วงติงเข้ามานะครับไม่งั้นผมก็ไม่ เห็นนะครับ เลข7นะครับเอาตามกองสลากออกจริงนะครับ เลขหน้าเลขท้ายนะครับ สูตรนี้ไม่ผิดนะครับสูตรนี้ไม่ผิดแต่สูตรที่ผิดคือสูตรนี้ที่ลงเมื่อเช้า ตำแหน่งของสูตรนี้นะครับ หลัก10เลขหน้าครั้งที่1บวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็มาบวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1แต่ที่ผมเขียนมาไปเขียนเอาเลข6นะครับจริงๆมันคือเลข7นะครับ ก็เลยลบคลิปไปนะครับมาดูใหม่นะครับดูใหม่ ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับผม สูตรที่2นะครับเข้ามา งวดแรกจากงวดที่ออก750ก็คืองวดที่เรามาเทียบชนกันนะครับสูตรแรกเข้ามาก่อนนะครับสูตรที่2เข้ามาจากงวดออก750แล้วก็มาเทียบชนจากงวดที่ออก750นะครับเทียบชนกัน สถิติของสูตรนี้ก็ยังไม่ผิดนะครับเข้ามา จากงวดแรก750นะครับเข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10งวดนะครับเทียบชนกันแล้วก็10งวดติดยังไม่หลุดนะครับยังไม่ผิดนะครับสูตรนี้ คร่าวๆนะครับอย่างงวดแรกนะครับ0บวก3บวก4นะครับได้7สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ7 0 3 6 9นะครับ5ตัวเหมือนกัน ผลรางวัลที่ออก750นะครับเข้ามาที่เลข0ออก475นะครับเลข5เข้ามา แล้วก็ออก935เลข5เข้ามานะครับ171นะครับเลข1เข้ามา372เลข2นะครับหลักหน่วย037นะครับเลข7เข้ามาหลักหน่วย761นะครับเลข1เข้ามาหลักหน่วย258นะครับเลข8เข้ามาหลักหน่วย235นะครับเลข5เข้ามาหลักหน่วย งวดที่ผ่านมานะครับ068นะครับ เลข8เข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ เป็นสถิตินะครับที่ผ่านมาแต่ที่เราเห็นผลงานก็คือ จากงวดที่ผ่านมานะครับ30 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับเป็นสูตรเก่าที่ลงไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับของงวดนี้ ของงวดนี้นะครับ9บวก1เป็น10บวก7เป็น17นะครับ ได้เลข7นะครับตัวแรกเพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับก็จะเป็น10นะครับแล้วก็3 6 9นะครับทั้งหมด5ตัวนะครับ5ตัวเหมือนกัน ไม่ผิดนะครับทีนี้ไม่ผิด ตำแหน่งของสูตรนะครับตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลัก10หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่1นะครับ10หน้าคอ1หน่วยหน้าคอ1บวกด้วยหน่วยท้ายนะครับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1นะครับ ก็คือเลข7นะครับ เที่ยวนี้ไม่ผิดนะครับต้องขออภัยทุกท่านนะครับผม ก็เลยต้องได้ลบคลิปนะครับ เมื่อเช้า เลข7นะครับเลขท้ายครั้งที่1นะครับ หลัก10หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็มาบวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับก็จะเป็น9บวก1บวก7นะครับ ทีนี้เรามาเทียบชนกันนะครับ ระหว่าง2สูตร ตัวแรกนะครับตัวแรกก็จะมีเลข6นะครับ เลข6มีเลข7นะครับ เลข8ไม่มีนะครับเลข8เลข8ไม่ได้ชนนะครับเลข8 แล้วก็จะเป็นเลข9นะเลข0นะครับเลข9เลข0ชนกัน4ตัวนะครับงวดนี้6 7 9 0นะครับ เลข7เลข0เลข6เลข9นะครับชนกัน4ตัวนะครับงวดนี้ ชนกันที่เลข6แล้วก็เลข7นะครับเลข9เลข0นะครับ4ตัวนะครับงวดนี้ชนกัน4ตัวนะครับ แต่ถ้าเราจะ ตัดให้เหลือน้อยตัวก็เอาตามสูตรคู่คี่นะครับสูตรคู่คี่ได้เลขคู่นะครับหลัก หน่วยบน ถ้าเลขคู่ก็จะมีเลข6กับเลข0นะครับที่เป็นเลขคู่นะครับ7กับ9เป็นเลขคี่ ถ้าสูตรคู่คี่ยังเดินต่อนะครับ ก็ เหลือ6กับ0นะครับหลักหน่วยนะครับจะมาไหม ในงวดวันที่17มกราคมนะครับ2565เรามาลุ้นต่อนะครับสถิติ10งวดติดนะครับยังไม่ผิดแต่ว่าที่ผ่านมาชนกันมากที่สุดก็แค่3ตัวนะครับ แต่ว่างวดนี้4ตัว ถ้ามันเยอะไปก็เอาตามคู่คี่นะครับตัดเลขคี่ออกก็จะเหลือเลข6กับเลข0นะครับในตำแหน่งของหลักหน่วย เรามารอลุ้นนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่สำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ขอขอบคุณคำชี้แนะและก็ท้วงติงเข้ามานะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ